สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะกับเนื้อหาของการเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบภาษาอังกฤษเรียกได้ว่า comparison นะคะเด็กๆเราเรียกบทเรียนนี้ว่าบทเรียน comparison นะคะก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยว่าการเปรียบเทียบมีอะไรบ้างนะคะ การเปรียบเทียบมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ มีการเปรียบเทียบแบบธรรมดานะคะ เป็นเขาเรียกว่าการเปรียบเทียบขั้นกว่า การเปรียบเทียบขั้นกว่าเนี่ยนะคะ การเปรียบเทียบส่วนใหญ่เขาจะเอานิยมเอาคำคุณศัพท์ มาใช้ในการเปรียบเทียบนะคะคำคุณศัพท์คืออะไรนะคะ คือคำที่บอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะคำคุณศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า adjective นะคะ การเปรียบเทียบขั้นธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็สูงต่ำดำขาวทั่วไปนะคะ การเปรียบเทียบขั้นกว่าพอขั้นที่2ขึ้นมานะคะ ก็เป็นการเปรียบเทียบมีสิ่งที่เกิดการเปรียบเทียบนะคะ ก็มี2อย่างในการเปรียบเทียบกันนะคะ และการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดก็คือเป็นที่สุดของหมวดหมู่ที่เรานำมาเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบขั้นธรรมดานะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า degree ก็คือระดับขั้นนะคะ positive degree การเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า comparative degree นะคะ comparative degree และการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ภาษาอังกฤษเรียกว่า superlative degree นะคะ super super คืออะไรที่มันที่สุด superlative degree superlative degree นะคะ อย่างเช่นจินตนาการนะคะ อย่างเช่นเห็นน้องหมาหนึ่งตัวตัวนี้นะคะ พอการเปรียบเทียบเป็นขั้นธรรมดานะคะ ก็จะบอกได้แค่ว่ามันเป็นไงคะ มันตัวใหญ่นะคะ มันตัวใหญ่ หมาตัวใหญ่ประมาณนี้นะคะ พอมีการเปรียบเทียบขั้นกว่าเกิดขึ้น มีการเปรียบเทียบ2สิ่งเกิดขึ้น หมาตัวที่2ก็มีการใหญ่กว่าหมาตัวที่1นะคะ พอการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ มากกว่าตั้งแต่3สิ่งขึ้นไปนะคะ ตัวสุดท้ายนี้เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใหญ่ที่สุดใน3ตัวนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบ3ขั้นให้เราเห็นภาพอย่างชัดๆ ต่อมานะคะ มาดูอันแรกเลย การเปรียบเทียบขั้นธรรมดานะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียก positive degree นะคะ positive degree มาดูนะคะ มาใช้ยังไงนะคะ อย่างเช่นใช้คำว่า big small tall beautiful good bad นะคะ คำว่า big แปลว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่า big แปลว่า ใหญ่ใช่ไหมคะ คำคุณศัพท์เนาะ คำว่า small แปลว่า เล็ก tall แปลว่า สูง beautiful แปลว่า สวย good แปลว่ามันเป็นไงคะ มันดีคำว่า bad แปลว่า แย่ นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดูที่สุนัขเนาะ The dog is big. The dog is big. Big คือหมามันเป็นไงคะ ตัวใหญ่นั่นเองนะคะ บอกลักษณะ พอมาถึงข้อที่ 2 ขึ้นมานะคะ มีการเปรียบเทียบ 2 สิ่งและตอนนี้นะคะ ว่าสิ่งแรกสิ่ง A เนี่ยมันเป็นยังไงจุดๆๆๆกับกว่า B นะคะ กว่านะคะ มีคำว่า than ในการเปรียบเทียบนะคะ ตรงนี้ใส่คำประเภทอะไรคะคำคุณศัพท์นะคะ ใส่ adjective ถูกไหมคะ ใส่ adjective ยกตัวอย่างเช่น My dog is bigger than your dog. My dog คือหมาของฉัน มันเป็นยังไงคะ มันมีลักษณะใหญ่เป็นไง ใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่า your dog ก็คือหมาของคุณนะคะ My dog is bigger than your dog นี่คือการเปรียบเทียบขั้นกว่า ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบขั้นสูงสุดก็จะมีมากกว่า 2 ก็คือ 3 ขึ้นไปที่นำมาเปรียบเทียบนะคะ เป็นการเปรียบเทียบ 3 สิ่งในหมวดหมู่เดียวกัน มีคำว่าที่สุดนะคะ อยู่ในระดับนี้ด้วยนะคะ อย่างเช่น A จะสูงที่สุดในห้องนะคะ การเปรียบเทียบก็คือในห้องใช่ไหมคะ ที่สุดในห้องยกตัวอย่างเช่น My dog is the biggest. My dog is the biggest. เด็กๆลองเดาดูสิคะว่าหมาคือตัวไหน My dog My dog คือตัวไหนคะ คือตัว C นั่นเองนะคะ เพราะว่า the biggest เป็นขั้นสูงสุดก็คือใหญ่ที่สุดนั่นเองนะคะต่อมานะคะ เป็นหลักการในการเปลี่ยนคำคุณศัพท์เมื่อเป็นขั้นกว่าและขั้นสูงสุด มาดูกฎข้อที่ 1 กันเลยนะคะคำคุณศัพท์ adjective ที่มี 1 พยางค์นะคะ ไม่ว่าคำไหนมี 1 พยางค์ให้เราเติม er หรืออันนี้เป็น est นะลูก est ต่อท้ายคำนั้นนะคะคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย e เราก็ไม่ต้องเติม e ซ้ำนะคะ ก็ใส่ r ในขั้นกว่า แล้วก็ใส่ st ในขั้นสูงสุดเติมไปได้เลยคำที่อยู่ในรูป CVC จะต้องเติมพยัญชนะตัวท้ายอีกหนึ่งตัวมาดูนะคะ ข้อแรกคำที่เติมคำที่ทั่วไปมันจะเติม er กับ est นะคะ อย่างเช่นคำว่า tall tall แปลว่า สูงใช่ไหมคะ tall แปลว่าสูง สูงกว่าคือ taller นะคะ เติม er ขึ้นมาในขั้นกว่า และสูงที่สุดเป็น tallest นะคะ ใส่ the นำหน้าด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นขั้นกว่าจะมี the นำหน้าเสมอนะคะ tall taller the tallest small แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเล็ก small แปลว่าเล็กเนาะ เล็กกว่าล่ะ small อะไรคะ smaller smaller ใช่ไหมคะ เติม er เนาะ และเล็กที่สุดเป็นอะไรคะ ใส่อะไรตรงนี้ ใส่ the smallest the smallest นะคะอ่ะ มาดูที่ตัวอย่างประโยค I taller than my mom ฉันเป็นไงคะ taller เป็นไงคะ สูง สูง ขั้นกว่ามันจะมี than I taller than my mom ฉันสูงกว่าใคร แม่ของฉัน ฉันสูงกว่าแม่ของฉัน ต่อไป I am the tallest in my family เปรียบเทียบกับ in my family คือครอบครัวของฉัน I am the tallest คือฉันเป็นไง ฉันสูงที่สุดในครอบครัวของฉันนั่นเอง กฎข้อต่อไปคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย e นะคะ เราก็จะมีการเติมไปเลยนะคะ อย่างเช่น มันมี er ใช่ไหม พอมันมี e อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ e ซ้ำเป็น nicer nice แปลว่าดีนะคะ ดีมือไปโดน nice nicer the nicest อย่าลืมใส่ the ตรงนี้ให้มันชินด้วย wise แปลว่าอะไรคะอะไรคะ ฉลาดนะคะ wise นะคะ ฉลาดกว่า wiser และฉลาดที่สุดเป็น the wisest the wisest นะคะเด็กๆ ตัวอย่างประโยคมาดูซิ She is wiser than me หล่อน อะไรคะ ฉลาดกว่า ฉลาดกว่า กว่าใคร กว่าฉัน She is wiser than me นะคะ ต่อมา She is the wisest in the class เด็กๆ คะ in the class in the class คือเปรียบเทียบกับในห้องเรียนใช่ไหมคะ หล่อนเป็นไงคะ ฉลาดที่สุดนะคะ ฉลาดที่สุดในห้องเรียน ต่อมาค่ะ กฎข้อต่อมาคำที่อยู่ในรูป CVC จะต้องเพิ่มพยัญชนะตัวท้ายอีกหนึ่งตัว เด็กๆ เข้าใจคำว่า CVC ไหมคะ C ตัวแรก C ตัวแรกมาจากคำว่า consonant consonant แปลว่า พยัญชนะ V ตัวนี้แปลว่า สระ มาจากคำว่า vowel นะคะ vowel นี่แหละ vowel นะคะ ถ้าเป็นพยัญชนะสระพยัญชนะและเป็นเสียงสั้น เราจะเบิ้ลตัวท้ายอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม er ขั้นกว่า แล้วก็ est ในขั้นสูงสุดนะคะ อย่างเช่น big big นะคะ ตัวเป็น c v c ใช่ไหมคะ เติมสุดท้ายอีกหนึ่งตัว แล้วเติม er ในขั้นกว่า ก็ big แปลว่า ใหญ่ใช่ไหมคะ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเป็น bigger ใหญ่ที่สุดเป็นอะไรคะ ใส่อะไรตรงนี้ the biggest the biggest นะคะ hot hot แปลว่าอะไรคะ hot เสียงสั้นด้วยเนาะ แปลว่า ร้อนนะคะ ร้อนกว่า เห็นไหมเป็น c v c ใส่ตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัว แล้วเติม er ในขั้นกว่า แล้วเติม est ในขั้นสูงสุด hot hotter and the hottest the hottest นะคะอ่ะตัวอย่างประโยคมาสิ My apple is bigger than yours. My apple คือ apple ของฉัน yours ก็คืออะไรคะ แทนอะไร apple ของคุณนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคำอะไรคะ possessive noun เนาะ น่าจะเรียนแล้วเนาะ ขอให้จำได้นะคะ น่าจะไม่ลืมเนาะ My apple is bigger than yours. Is bigger ก็คือใหญ่กว่า apple ของคุณนะคะ มาดูขั้นสูงสุดสิ My apple is the biggest. The biggest แปลว่าใหญ่ที่สุด My apple คือ apple ของฉันมันใหญ่ที่สุดนะคะ และคำที่เป็นคำคุณศัพท์สองพยางค์นะคะ เราเติม er ในขั้นกว่า แล้วก็เติม est ในขั้นสูงสุดนะคะคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y นะคะ ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วค่อยเติม er ในขั้นกว่า แล้วก็เติม est ในขั้นสูงสุดนะคะ แต่ถ้าหากคำไหนที่ลงท้าย ed อ่านว่าเอิดเนาะ ful อ่านว่า full ing อ่านว่า ing less less ous us ให้ใช้ more นำหน้าหรือให้ใช้ most นำหน้าในขั้นสูงสุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น heavy heavy แปลว่า หนักนะคะเด็กๆ ลงท้ายด้วย y เห็นไหมคะ เปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วเติม er ในขั้นกว่าเป็น heavier heavier แล้วก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ถ้ามันเป็นขั้นสูงสุดเป็นใส่อะไรนำหน้า the heaviest the heaviest ยกตัวอย่าง my bag my bag ก็คืออะไร bag กระเป๋า กระเป๋าของฉัน is heavier than you ต้องเติม s ด้วยเนาะ than yours. My bag is heavier than yours. กระเป๋าของฉันน่ะมันหนักกว่ากระเป๋าของเธอนะ แต่ถ้าหากเป็นขั้นสูงสุดก็จะเป็น his bag กระเป๋าของเขาผู้ชาย is the heaviest หนักที่สุดนะคะ หนักที่สุด แต่ถ้าหากลงท้ายด้วยสมมุติยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ลงท้ายด้วย ing นะคะ อย่างเช่นคำว่า boring boring แปลว่าน่าเบื่อนะคะ น่าเบื่อกว่าก็เป็นอะไรคะ ให้ใช้ more นำหน้าในขั้นกว่าใช่ไหมคะ ก็เป็น more boring แล้วก็ถ้าเป็นขั้นสูงสุดก็เป็นอะไรคะ the most boring เป็นต้นนะคะ อันนี้ค่ะ ลงท้าย ed ful ing less est นะคะ ให้ใช้กฎ more เนาะอ่ะกฎข้อต่อไปค่ะ คำคุณศัพท์ที่มี 3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ เราจะใช้ more นำหน้าแล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นั้น แล้วก็ตามด้วย than หากมันมากกว่านะคะ หรือจะใช้ less นำหน้าแล้วก็ตามด้วยคุณศัพท์ที่มี 3 พยางค์ขึ้นไป แล้วก็ตามด้วย than แปลว่าน้อยกว่านะคะ โอ้ มากกว่าก็เขียนผิดนะ มากกว่าจะเขียนอย่างนี้นะ มากกว่า น้อยกว่านะคะ อย่างเช่นคำว่า she is more beautiful than you. She is more ใช่ไหมคะ มากกว่าใช่ไหมอะไรมากกว่าสวย หล่อนสวยมากกว่าคุณนะคะ หล่อนสวยมากกว่าคุณ She is more beautiful than you หรือถ้าหากอันนี้ล่ะ She is less beautiful than you เปลี่ยนความหมายเลยใช่ไหมคะ สวยเป็นไงคะ สวยน้อยกว่า She is less beautiful than you นะคะ beautiful มี 3 พยางค์ใช่ไหมคะ beautiful beautiful มี 3 พยางค์ เพราะฉะนั้นก็ใช้กฎ more นะคะนำหน้าอ่ะคำว่า beautiful ก็แปลว่าสวยในขั้นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอมาเป็นขั้นกว่า เราก็จะใส่ more beautiful นะคะ หรือถ้าสวยน้อยกว่าก็ less นะคะ beautiful แต่ถ้าหากสวยที่สุดเป็น most ใส่อะไรนำหน้าคะ the most beautiful the most beautiful อย่างเช่นคำว่า I am the most beautiful. I am the most beautiful ฉันสวยที่สุดนะคะแล้วก็จะมีคำคุณศัพท์ที่มีการเปลี่ยนรูปนะคะ หรือเราเรียกว่า irregular irregular แปลว่าไม่ปกตินะคะ เปลี่ยนรูปไปจากตัวเลย อย่างเช่นคำว่า good แปลว่าดีนะคะ ดีกว่าก็คือ better และดีที่สุดเป็น the best นะคะ ดีที่สุดเป็น the best good better the best Bad แปลว่า แย่ bad แปลว่าแย่นะคะ worse แย่กว่า หรือ the worst นะคะ ใส่ the ให้มันชิน the worst มี s กับ t ที่เป็นตัว t ด้วย the worst แปลว่าแย่ที่สุดสังเกตนะคะ ว่าไหนที่มันเป็นขั้นสูงสุดมันจะลงท้าย st หมดเลยนะคะเด็กๆ อย่างเช่น little little แปลว่าน้อยเนาะ เล็กก็ได้นะคะ แปลว่าเล็กก็ได้ little ถ้าเล็กกว่าหรือน้อยกว่าก็คือ less ถ้าเล็กที่สุดหรือน้อยที่สุดเป็น the least the least นะคะ อันนี้ผิดนะลูก ต้องเป็น least the least นะคะ I am better than you ฉันเป็นไงคะ ฉันดีกว่าคุณจ้ะนะคะ You are the best you are the best คุณเป็นคนที่ไงคะ ดีที่สุดแล้วนะคะอ่ะจบเนื้อเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะครูอยากให้นักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำนะคะ แล้วก็รอติดตามนะคะ ความคืบหน้าของการตามงานตัวเองเนาะแล้วเจอกันใหม่นะคะคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ See you next time.